มีแต่ว่ามันกระจัดกระจายหลายจุดมีสะเก็ดหินประปรายโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดมีแผลอยู่2แผลที่อาจจะดูเด่นดูชัดเดี๋ยวซ่อมเฉพาะบริเวณนี้ให้ละกันนะครับแถบนี้ก็จะมีประตูอีก2บานที่เดี๋ยวจะเก็บสีให้ สวัสดีครับพบกับนัก19 ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้เราขอนำเสนอรถเก๋ง Hatchback ในตำนานขวัญใจวัยรุ่นครับวันนี้เป็นตัว RS เลยแม้ว่าปัจจุบันนี้นะฮะจะไม่ได้ผลิตและจำหน่ายแล้วแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่เท่โฉบเฉี่ยวห้องโดยสารกว้างยังมีใครหลายคนยังรักยังคิดถึงและยังตามหาวันนี้ใหม่น้อยสุดๆเลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 HONDA JAZZ GK 1.5 RS ใหม่ 50,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะโมเดลผลิตปี 2019 แท้ๆเลยซึ่งเป็นเรียกว่าโฉมท้ายๆแล้วนะก่อนที่จะเลิกจำหน่ายราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะค่าตัวของเขา 739,000 บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าได้สีส้มซึ่งเป็นสีตอนที่เปิดตัวโฉม RS นี่คือสีโปรโมทของเขาเลยโอ้โหเรียกว่าร้อนแรงขวัญใจวัยรุ่นแน่นอนคันนี้นะฮะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะสวยขนาดไหนมีอะไรต้องเก็บงานบ้างหรือเปล่ามากกระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้ RS สวยๆเท่ๆด้านล่างก็จะเป็นรังผึ้งสีดำเงานะฮะ ไฟหน้าได้ Full LED เลยนะครับโอ้โหโคมไฟสวยใสปิ๊งปิ๊งมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับโคมไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนี่ด้วยความเป็น RS นะครับเขาก็จะมี เรียกว่าความหล่อเหลาลงตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตแบบ built-in นะครับแล้วก็ลายคาร์บอนเคฟลาร์นะโทนสีดำตัดกับตัวรถสีส้มมันดูสวยดูหล่อดูลงตัวโดยที่เราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยฝากระโปรงล้างขึ้นมาแล้วแผลใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีแต่ว่ามันกระจัดกระจายหลายจุดมีสะเก็ดหินประปรายโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ดูแล้วเก็บสีให้ดีกว่าครับแหน่เพราะมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวทำให้แต่ให้ดูว่าแผลมีแค่นี้นะเคาะไปยังบางใช้ได้ส่วนกันชนฝั่งซ้ายโอเคนะฝั่งชนฝั่งซ้ายมีนิดหน่อยเดี๋ยวแต้มสีเอาละกันที่เหลือขัดขัดขัดไปแต่ฝั่งที่จะต้องทำคือฝั่งขวาครับ เดี๋ยวทำแค่บริเวณฝั่งขวานี้ก็พอนะครับที่เหลือก็ขัดไปนะครับ ภาพรวมแถบขวานะฮะเราจะพยายามดูก่อนแถบนี้เนี่ยโอเคจริงๆดูดีนะในภาพรวมดูสวยเลยแต่ที่ไม่รอดคือประตูหลังขวาครับ มีแผลอยู่2แผลที่อาจจะดูเด่นดูชัดก็เหมาะแก่การทำทั้งบานไปเลยนะครับสำหรับประตูหลังเดี๋ยวทำให้ส่วนประตูหน้าใช้ได้ดูแล้วปล่อยตามธรรมชาติได้นะประตูหน้า ดูแล้วรอยไม่เด่นไม่ชัดมาก แก้มขวาก็โอเคใช้ได้ มีขนแมวบางๆ ซึ่งไม่เด่นไม่ชัด ไม่ต้องทำอะไรขัดอย่างเดียว กระจกข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆ มือจับ Smart Entry ฟิล์มกันสาดมีให้เรียบร้อย สะโพกหลังสีสันโอเคใช้ได้นะครับ หลังคาดูแล้วก็สามารถปล่อยตามธรรมชาติได้ แม้ว่าอาจจะมีขี้นกบ้างเบาๆ ขนแมวนิดๆหน่อยๆ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไร เคาะไปยังบางใช้ได้นะครับ ล้อรุ่นนี้ก็จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะฮะ ส่วนหลังจะเป็นดรัมเบรกแม็กก็ลายเดิมเนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานเลยครับ เป็นแม็กหน้าเงาร่องดำตามสไตล์ RS แม็กหน้าขวาสวยสมบูรณ์ใช้ได้ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ส่วนยางไม่ค่อยสวยนะ ยาง รุ่นนี้จะเป็นเบอร์ 185 55 R16 ดอกเริ่มล้นๆแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นของ Maxxis ให้เลย ล้อหลังขวาก็สวยครับ นะริ้วรอยไม่เยอะมาก รอยมีนิดหน่อยช่างมันที่เหลือ 90% ยังสวยสมบูรณ์ดูดี ยางไม่ต้องพูดถึงนะ เดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนของ Maxxis ให้เลย 4 เส้นนะครับ โครงสร้างกันต่อ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ดี ไม่มีงัดแงะ แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมๆ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เสากลางขวาครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมๆไม่มีถอดนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลย เสาหน้าขวาขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบตลอดทั้งแนว ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ด้านหลังกันต่อเลยนะฮะนี่ตัว RS ได้สปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันด้านหลังโอเคใช้ได้ขนแมวนิดหน่อยช่างมันนะครับ ไฟท้ายซ้ายสวย ไฟท้ายขวาสมบูรณ์เรียบร้อย โลโก้ RS สวยๆนะ กระจกบานหลัง ฟิล์มไล่ฝ้ากระจกเดิมของ Honda ฝาโปร่งหลังมีสะเก็ดเบาๆนะฮะ อันนี้นิดเดียวพอแต้มได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอบมีถลอกนิดนึง เดี๋ยวซ่อมเฉพาะบริเวณนี้ให้ละกันนะครับ ส่วนกันชนหลังดูแล้วเรียบร้อย นะฮะ ดูแล้วรอยไม่น่าเกลียดไม่ต้องทำอะไรปล่อยเลยดีกว่านะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วย โอเคกันชนสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ฝาโปร่งหลังเปิดออกมา ด้านหลังตะเข็บแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเลยน็อตฝาท้ายไม่มีถอดด้วย โอ้สุดยอด ฝาท้ายน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับเดิมหมดเลยนะครับ แห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาโปร่งหลังเดิมๆเลย แห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะโอ้โหนี่คือจุดขายของแจ๊สเลยครับด้านหลังกว้างมากจุสัมภาระได้เยอะจริงๆมีถาดรองมาด้วยนะขอบคุณเจ้าของเดิมมากมีไฟส่องสว่างด้วยครับผมด้านหลังก็ถือว่ายังสวยใช้ได้นะฮะรุ่นนี้มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับเปิดมาแล้วมีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อให้ครบครันล้ออะไหล่รุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะ เดิมๆเลยด้านหลังแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งๆเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมทุกอย่างแห้งบางป้องๆจากโรงงานเลยนะ แถบซ้ายกันต่อนะแถบนี้ภาพรวมจริงๆก็โอเคนะแต่ดูแล้วประตูเนี่ยไม่รอดอ่ะประตูหลังซ้ายเดี๋ยวเก็บสีให้เลยแล้วกัน ส่วนประตูหน้าซ้ายมันนิดหน่อยนะแต่ดูแล้วมันก็เยอะเหมือนกันเฮ้3จุดอ่ะสรุปแถบนี้ก็จะมีประตูอีก2บานที่เดี๋ยวจะเก็บสีให้นะครับ2บานนี้ส่วนที่เหลือขัดได้ขัดไปสะโพกหลังขัดได้ขัดไป มือจับมี Smart Entry ให้2ฝั่งฟิล์มกันศาสตร์เจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมากกระจกข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวอันนี้ขัดได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรล้อหน้าซ้ายก็โอเคครับไม่มีถลอกอะไรมากมายแล้วก็เดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ของ Maxxis ล้อหลังโอเคก็พอๆกันหมดนะริ้วรอยมีนิดหน่อยช่างมันยางเดี๋ยวเปลี่ยนของ Maxxis ให้เลยนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตอยู่สติกเกอร์อยู่ครบครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นอยู่ครบทุกแผ่นนะฮะแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ L15Z24428350 ตัวถัง MRHGK KT 108680 เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้าย ดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวซอกในแห้งสนิทเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับ ภาษีต่อหรือยัง หมดกรกฎาคมอันนี้เดี๋ยวเราต่อให้นะครับ ไม่ต้องห่วงกระจกเดิมของ Honda เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน Honda Jazz GK จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน iVTEC นะครับ 1.5 ลิตร 117 แรงม้าเติมได้ถึง E85 ประหยัดถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตรครับ คันนี้ไมล์น้อยมากเลย 50,000 กิโลเมตร ไมล์แท้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ โครงสร้างเดิมๆเลย ซอกในแห้งสนิทน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ เบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเลย มีเบรก ABS ด้วยนะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่มีขยับอะไรเลยครับแชสซีสวยงาม แห้งสนิทเลยคานหน้าก็เดิมหมดครับ รุ่นนี้คานหน้าจะเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีรองสีตัวรถแลบเข้ามาเล็กน้อยนะครับ รูกลมคมกริบ นะแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้แกมซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะซอกในน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้คสวยแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามซับนงซับในเดิมหมดแห้งหมดแม้แต่ฝากระโปรงหน้าน็อตก็ไม่เคยถอดสุดยอดมากด้านใต้แห้งสนิทเลยสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นอยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะเกาแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์ครบทุกแผ่นทุกจุดรูกลมคมกริบ น็อตไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียวแถมเลขเครื่องให้ละกัน L15Z2 4423 อะไร350นะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปถ้าตามสเปคโรงงานจริงๆเป็นเบาะผ้านะครับก็เช่นเดิมฮะเราไม่ซักเสียเวลาเราหุ้มเลยครับเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีส้มนี่เข้ากับตัวรถมากๆเลยเพราะฉะนั้นชุดนี้ใหม่สดสวยสะอาดแน่นอนเพราะว่าเราเพิ่งหุ้มให้ใหม่เลยนะครับแถมเลขตัวถังให้นะครับรุ่นนี้ดูไม่ยากเปิดมาแล้ว MRHGK 5870KT 108680 แผงประตูก็เดิมๆมีเปลี่ยนจากแผงที่เป็นผ้าเป็นหนังดำด้ายส้มให้ส่วนพลาสติกนี่ของเดิมหมดนะฮะก็ยังสวยดูดีใช้ได้ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยยี่ห้ออะไรไม่รู้เดี๋ยวหาให้นะครับด้านหลังฟิล์มหลังอะไรไม่มีมองไม่อ๋อ 3M เจอแล้วเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยนะขอบคุณมากแผงประตูสวยเนียนกริบเลยและห้องโดยสารดูสิครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงขายดีมันกว้างมากเลยตัวเบาะเราจับหุ้มให้ใหม่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นชุดนี้สวยสดสะอาดสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับแผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำซึ่งยังสวยดูดีมากครับ รอยนี่ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะด้านหลังสักกลงสักหลาอะไรก็ยังสวยนะริ้วรอยไม่เยอะถือว่าใช้ค่อนข้างรักษานะครับและมาถึงจุดขายของเขานั่นก็คือการพับเบาะที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ สามารถพับราบแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถขนของกันได้แบบเต็มที่เลยหรือจะพับในแนวตั้งก็ได้นะฮะพับยกขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถวางของในแนวตั้งได้สบายๆเลยนะครับถอยเบาะคนขับสุดรางเลยเข้ามานั่งปรากฏว่าโอ้โหกว้างมากครับเหลือเลย เขาไม่ติดเหลือเป็นคืบเลยนะฮะปกติรถเก๋งไซส์นี้ยากมากที่จะเข้ามาแล้วจะโล่งขนาดนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงขายดีนะห้องโดยสารกว้างจริงๆองศาการเอนของเบาะก็ใช้ได้นะครับถือว่านั่งสบายปรับตำแหน่งหัวหมอนได้ด้วยแล้วก็มันจะลงได้อีกนิดนึงนะ เรียกว่านั่งทางไกลนี่นั่งสบายเลยนะแล้วหลังคานี่สูงปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะครับส่วนเบาะนี่ใหม่แน่นอนเพราะว่าเราจับหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะฮะ แผงประตูหลังซ้ายก็สวยเนียนกริบกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มด้านหลังซ้ายก็สวยนะครับ ประตูหน้าซ้ายก็สวยครับเรียบร้อยเนียนๆเลยฟิล์ม 3M สวยๆเบาะสวยทุกตัวอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งหุ้มให้ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันตัวนี้ RS ก็จะได้กุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะฮะ ไมล์แท้ครับ 50,000 กิโลเมตร โอ้โห ต้องถือบอกเลยว่าน้อยมากนะครับ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอล มีแอร์ auto ด้วย ปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะฮะ ปรับทิศทางก็ดิจิตอลหมด แอร์เย็นสบายครับ คอนโซลด้านหน้าพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะ ก็ยังสวยดูดีใช้ได้แข็งๆนะฮะ ผสมกับวัสดุบางส่วนที่เป็นหนังนุ่มๆ soft touch หน้าจอนะฮะของ RS จะได้หน้าจอหน้าตาแบบนี้เลย มี HDMI มี USB มาให้ด้วยเนาะ แล้วก็เป็นระบบสัมผัสนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ฮะ เล่นเพลงจากมือถือได้ FM AM นู่นนี่นั่นครบนะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัว 3 มุมมองตามสเปคโรงงานเลยนะครับ นี่นะ ปั๊บด้านล่างฮะมี power outlet มาให้นะฮะ แล้วก็ร่องวางแก้วน้ำช่องวางของเล็กๆน้อยๆ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยดูดีเลยนะครับ เบรกมือก็ยังสวยนะ ฮะคอนโซลตรงกลางยังสวยมากๆเลย ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนะฮะ เลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งๆนะไม่มีรูอะไร มีแป้น paddle shift เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายๆที่หลังพวงมาลัย และมี cruise control ครับ เหมาะสำหรับขับทางไกล มี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้ยังสวยนะครับ วัสดุต่างๆ เนียบเลยดูดีมากๆ เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบ ปรับได้4ทิศทางด้วยนะ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ เลยนะ กระจกไฟฟ้า 4 บาน auto คนขับ 1 บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะ มีระบบควบคุมการทรงตัวและระบบการขับขี่แบบประหยัดนะครับ เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้ามาให้เราแล้วไปตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวด้านบนเพดานก็มีไฟ ด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลย มีกระจกให้นะฮะสองฝั่งเฮ้ยฝั่งเดียวฝั่งนี้จะเรียบๆนะครับ มีเจิมเบาๆตามสไตล์รถบ้าน เพดานเป็นสีเทาเข้มก็ดูแลรักษาง่าย แล้วก็ยังสวยดูดีนะ เคสซ้ายมีอะไรให้เราบ้างเนี่ย ก็มีแฟ้มมาให้นะครับ แล้วก็มีอะไรมีคู่มือนะครับ มีคู่มือใช้งานให้นะฮะคู่มือแจ๊ส คู่มือหน้าจอก็มีให้นะครับ สมุดเข้าศูนย์ก็มีให้นะครับ อันนี้ผู้ชายขับนะฮะ นี่ออกรถ เดือน 6 ปี 2019 นะครับ 5 ปีพอดีนะฮะ 5 ปีกลางปี 2019 เป็นสีโปรโมทเลยนะ Phoenix Orange Pearl ส้มมุก โอ้โห สุดยอดตัว RS ครับนะฮะ เลขตัวเครื่องก่อน L15 Z2 442 350 นะครับ แล้วก็ตัวถัง MRHGK T108680 นะครับ โมเดลผลิตปี 2019 แท้ ป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนก็ 2019 สีส้มครับผม เบนซิน ตัวถัง MRHGK ลงท้าย T108680 เครื่องยนต์ L15Z244 28350 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 117 แรงม้า ไปลองขับกันเลย เครื่องยนต์ 1.5 iVTEC นะครับสำหรับการใช้งานในเมืองก็เหลือๆแล้วนะ 1.5 ในเมืองนี่ถือว่าเหลือออกต่างจังหวัดพอได้นะ 1.5 ก็ดีกว่า Eco Car เยอะ 1.5 โอ้ พุ่งมากเลยเครื่อง VTEC ไม่น่าเชื่อจะพุ่งขนาดนี้นะฮะพละกำลังนี่เหลือเลย เบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบาย มีกล้องหลังให้ในตัวนี่สะดวกสบายพวงมาลัยก็ค่อนไปทางเบานะครับ ใช้ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับด้วยนะครับ นี่ใช้ง่ายเลยนะค่อนข้างคล่องตัวนะ ในขณะที่ห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างดี เพดานสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดเลยนะครับ ขับสบายขับสนุก วงเลี้ยวกันหน่อย นะไซส์นี้ความคล่องตัวเป็นเลิศครับ นี่วงเลี้ยวแคบมาก นี่ไม่ได้หักหมดนะ เหลือเป็นเมตรเลยดูดิเหวี่ยงกันได้แบบนี้เลยนะนี่อ่ะเหวี่ยงวงเลี้ยวแคบมากครับ โอ้โหคล่องตัวจริงๆนะฮะอ่ะเรียกว่าเป็นหนึ่งรถขวัญใจวัยรุ่นในตำนาน วันนี้ไม่มีขายแล้วนะฮะ ก็เริ่มเป็น rare item เป็นของหายากแล้ว และยิ่งเป็นตัว RS ใหม่ 50,000 แล้วสีส้มด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ HONDA JAZZ GK อยู่นะฮะ ต้องจัดแล้วนะฮะ ต้องจัดแล้วนะฮะ HONDA JAZZ GK นี่สเปคนี่ นี่ตัวขายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะ วันนี้ไมล์50,000เหลือเท่าไหร่ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ HONDA JAZZ GK หรือว่า HONDA JAZZ โฉมสุดท้ายที่มีการขายในประเทศไทย แม้ว่าทุกวันนี้จะไม่ได้ผลิตไม่ได้จำหน่ายแล้ว แต่ยังมีใครหลายคนยังรักยังชอบยังคิดถึงนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครยังอยากได้เจ้า GK โฉมสุดท้าย แล้วเป็นตัว RS เนี่ยก็พลาดคันนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าไมล์น้อยจริงๆครับกับปี 2019 HONDA JAZZ GK 1.5 RS ใหม่ 50,000 แถมได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ โมเดลผลิตปี 2019 แท้ ๆ เลย แล้วเป็นสีส้มสีโปรโมทเลยนะ ตอนที่เปิดตัว RS นะครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดง 739,000 บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ครับหน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย 499,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดเลยครับ ราคาพิเศษเหลือเพียง 479,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิม มี warranty ให้อีกด้วยครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ ฮอนด้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยไมล์น้อย 50,000 โลครับ ได้ตัว RS ได้สีส้มอันร้อนแรงแบบนี้ อย่าช้าครับ ใครเล็งอยู่ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com